สวัสดีสมาชิกแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องวิเคราะห์มวยไทยนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคาดการณ์ความน่าจะเป็นของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ประจำวันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมวยรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเริ่มแข่งขันในเวลาบ่ายสองครึ่งเหมือนเดิมแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีบ่ายสองครึ่งเช่นกันนะครับ ก็จะไปรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากแฟนบัตรมวยไว้ด้วยท่านใดนะครับหาที่เล่นหาที่ลุ้นหาที่เชียร์หาที่ออกตัวบังทุนครับแนะนำนะครับมวยพักยกสองสี่สปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับมวยพักยกสองสี่เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาเปิดในเวทีนะครับเลทราคาเปิดในเวทีให้แฟนบัตรมวยได้เล่นได้ลุ้นได้เชียร์กันทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกนะครับเปิดทุกรายการ สนใจอยากเป็นสมาชิกอยากเล่นอยากลุ้นอยากเชียร์กับมวยพักยกสองสี่นะครับแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แอท พี เค สองสี่ นะครับเล่นง่ายออกตัวได้ทุกยกนะครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยต้องมวยพักยกสองสี่ไปเริ่มกันเลยนะครับที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับเป็นการเจอระหว่างบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มเจอกับเพชรเจ็ดสีเกียรติหมู่สี่ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เจ้าบุเรงนองมวยคนจัดนะครับจากกาฬสินธุ์อายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรซ้อมค่ายมวยเพชรเกียรติเพชร ประเภทมวยเข่านะครับอาวุธครบเครื่องบูดุดันเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยนำวงในปั้มตีแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่าหน้าเสือแข็ง สภาพแวดล้อมดี ล่าสุดชนะคะแนนสิงห์ทองน้อยแสงทองขาแก๊สที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ส่วนเพชรเจ็ดสีเกียรติหมู่สี่มวยสุรินทร์นะครับอายุสิบหกสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองซ้อมโรงเรียนกีฬาโคราชเป็นมวยถนัดซ้ายประเภทหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับตั้งรับจับทางเก่งดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคมวงในขวางแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมกระดูกประสบการณ์เป็นรองแต่เหลี่ยมตัวดีกว่าล่าสุดก็ชนะน็อกยกสองก้องเกียรติเพชรเกียรติชัชนันที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับ บุเรงนองนะครับในเหนียวแน่นได้เปรียบกระดูกแต่เหลี่ยมตัวเป็นรองส่วนเพชรเจ็ดสีเหลี่ยมตัวดีกว่าแต่กระดูกเป็นรองหน้าเสือเป็นรองมุมมองผมนะครับชอบไปที่บุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับได้เปรียบเกือบครบวงจรนะครับต่อยในเวทตัวเองนะครับได้เปรียบกระดูกรูปร่างใหญ่กว่านะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรเจ็ดสีเกียรติหมู่สี่ครับ คู่ที่สองฟิลพระเบรกคอมแพคหรือว่าฟิลพลันชัยเจอกันกับหนึ่งสยามสอเดชพันธ์พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เจ้าฟิลนะครับมวยสุราษฎร์ซ้อมที่ค่ายมวยพลันชัยอายุสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบ เป็นมวยเตี้ยล่ำลำหนักนะครับเป็นประเภทมวยหมัดบูดุดันฟอร์มกำลังแรงเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้บูสู้หัวใจเกินร้อยหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีต้นต้นอันตรายฟอร์มสดฟอร์มแรงนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกสี่โนบิตะสิทธิ์บอลสกลเอาไว้ที่ออมน้อยครับเมื่อวันที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ส่วนหนึ่งสยามสอเดชะพันธ์นะครับมวยจากจังหวัดตรังอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชะพันธ์นะครับได้เปรียบรูปร่างสูงใหญ่ยาวเป็นมวยถนัดซ้ายสไตล์บูดุดันนะครับเปิดเกมเดินเตะต่อยรุนแรงวงในล็อกคอเสียบเข่าแรงมีหมัดมีศอกเสริมหัวจิตหัวใจเกินร้อยมีฮึดตลอดแต่ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดเพิ่งจะมาพลิกชนะน็อกยกสามซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลที่ช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์นะครับตัวเล็กกับตัวใหญ่เจอกันคู่นี้มุมมองผมชอบที่ฟิลผ้าเบรกคอมแพคนะครับหมัดหนักศอกคมอันตรายนะครับต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกได้เข้าก่อนนะครับเข้าไปก่อนอ่าแล้ว พอไปปลายปลายยกสามค่อยข้ามก็ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับมวยแบบนี้นะครับฟิลน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเผลอๆมีน็อกด้วยนะครับ คู่ที่สามพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เพชรกล้าอินไฟสไตล์เจอกันกับแสนฤทธิ์ซุปเปอร์เล็กมวยไทย เพชรกล้าเอ่อพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เพชรกล้าเจอกับแสนฤทธิ์นะครับเจ้าเพชรกล้า หรือว่าหยกเงินเดชเพชรสีทองมวยบุรีรัมย์อายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ กรุ๊ปเป็นมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับถนัดขวาประเภทเข่าในล็อกลัดตีเหนียวบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในขวางแทงดีล็อกลัดเด้งตีสวยมีหมัดมีศอกเสริม เก๋าเกมเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมานานนะครับแต่ว่าเป็นมวยที่เอาแน่เอานอนไม่ได้วันไหนต่อยดีเป็นพระเอกวันไหนต่อยไม่ดีนะครับ ไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันล่าสุดก็แพ้น็อกยกสี่โปเยแอสสันปะตองที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ส่วนทางด้านของแสนฤทธิ์ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับ มวยจากบุรีรัมย์บ้านเดียวกันนะครับมวยบุรีรัมย์บ้านเดียวกันซ้อมที่ซ้อมที่ค่ายมวยสอประสบโชคนะครับเป็นลูกเป็นลูกชายของ แสนแสน เป็น เป็นลูกชายของ อะไรอ่ะโอเคผ่านไปไม่เป็นไรนะครับอายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรมาคิดกระทันหันคิดไม่ทัน เป็นมวยประเภทหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเป็นมวยประเภทหลักเหลี่ยมฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลากหลายนะครับดักเตะดักต่อยรุนแรงเหลี่ยมตัวดีวงในปั้มตีเหนียวมีหมัดมีศอกเสริมแต่ว่าเป็นมวยที่ท่าทนอดทนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับล่าสุดก็ มีแพ้คะแนนขุนพลเอิร์ธนะครับ ขุนพลเอิร์ธอขวัญทองที่อขวัญเมืองที่ดอนเมืองเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมหกหกต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์แล้วก็มีแพ้น็อกยกสองเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์นะครับที่ดอนเมืองเมื่อวันที่ยี่สิบสอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับ ไฟสุดท้ายล่าสุดนะครับเพิ่งจะกลับมาแจ้งเกิดนะครับ เอาชนะตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่นะครับ เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินวันนั้นต่อยกันหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองบุรีรัมย์นะครับเจ้าเพชรกล้าได้เปรียบวงในนะครับการผ่านมวยดูจะดีกว่าหน่อยส่วนแสนฤทธิ์หรือว่าแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับก็จะได้เปรียบในเรื่องของหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว นะครับ มุมมองผมคู่นี้นะครับยังยังยังชอบที่เพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับก็ ดูว่าร่างกายดีกว่านะครับดูว่าร่างกายดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะแสนฤทธิ์ซุปเปอร์เล็กมวยไทยไปได้ครับ คู่เอกนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า เจอกันอีกครั้งนะครับระหว่างเดโชปอบริลักษ์เจอกับเพชรวิชัยเดชเดโชนะครับซึ่งทั้งคู่นะครับเจอกันมาล่าสุดที่เวทีมวยราชดำเนินเป็นทางด้าน เสมอกันนะครับเสมอกันมาแบบวันนั้นนะครับ มีดราม่าทางโซเชียลนะครับหลายคนมองว่าเพชรพิชัยเพชรวิชัยน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับแต่กรรมการชูเสมอมาเจอกันใหม่ช่องเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า นะครับ เจ้าเดโชมวยสงขลาอายุยี่สิบสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกซ้อมค่ายมวยสิงห์มาวินเป็นมวยรูปร่างโครงสร้างดีนะครับใหญ่ยาวประเภทเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยนำวงในล็อกลัดตีเหนียวแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ บูสู้หัวจิตหัวใจเกินร้อยมีขึ้นตลอดปลายแข็งแกร่งหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนโฟกัสแอสสันปะตองที่ช่องเจ็ดสีแบบมีดราม่านะครับต่างคนต่างมุมมองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ส่วนเพชรวิชัยเดชเดโชนะครับมวยจากนครศรีธรรมราชอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยสโชคมีชัย เป็นมวยขวารูปร่างสูงใหญ่ยาวเช่นกันนะครับอาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในเดินได้ถอยเป็นเตะหนักต่อยแรงวงในขวางดันแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมเหลี่ยมตัวดีกว่านะครับแต่ว่าหน้าเสือสภาพแวดล้อมดูจะเป็นรองล่าสุดแพ้คะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ คู่นี้นะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันแต่ว่าชื่อชั้นเดโชดีกว่ารูปร่างใกล้เคียงเพชรวิชัยดีกว่านะครับต่อย หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า นะครับบีบทางด้านของเพชรวิชัยเดชเดโชพอสมควรแต่ผมยังชอบที่เพชรวิชัยเดชเดโชนะครับอาวุธหลากหลายหลากเหลี่ยมฝีมือดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเดโชปอบริลักษ์ไปได้ครับ สามตัวชอบนะครับสามตัวชอบมอบให้แฟนมวยไปลุ้นไปเชียร์กันตัวแรกให้ไปที่ บุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มคู่แรกนะครับจะชนะเพชรเจ็ดสีเกียรติหมู่สี่ตัวที่สองนะครับให้ไปที่ทางด้านของ เพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับจะชนะแสนฤทธิ์ซุปเปอร์เล็กมวยไทยหรือว่าแสนเอกหนุ่มบางกะดีตัวสุดท้ายนะครับมอบไปที่ เพชรวิชัยเดชเดโชนะครับน่าจะเป็นฝ่ายพลิกเอาชนะทางด้านของเดโชปอบริลักษ์ไปได้นะครับขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องวิเคราะห์มวยไทยไว้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ